Hello ทุกคนกลับมาพบกับชีอีกแล้วนะคะใครเข้ามาดูก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะ จะได้มีกำลังใจในการตัดคลิปถัดไปค่ะทุกคน เพราะว่าต้องใช้พลังอย่างสูงเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันคลิปนี้คือยาวๆจุกๆนะคะ
เมื่อกี้แท็กซี่พาหลงด้วยตกใจมาก แต่ว่าสุดท้ายก็เขาก็วนมาส่งนะคะ เกือบไปแล้ว เกือบต้องเดินแล้ว ถึงแล้ว โรงแรม นี่นะคะก็คือเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดินเนอร์กัน รอ Uber อยู่นานมาก อยากจะบอกว่าวันนี้กินทั้งวัน แต่ว่ายังกินได้อยู่ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะกินอะไร จะพาทุกคนไปทานอาหารจีนกันค่ะ
อยู่บนรถแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ครั้งนี้มาถึงก็แบบดึกแล้วนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะก็ถึงร้านแล้วค่ะ แล้วก็เจอพี่เขามาต้อนรับคือชีก็จะมีความสุขแล้วก็สดใสเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเหมือนได้กลับมาแบบกลับบ้านนะทุกคน เพราะว่าแบบเรารอตั้งตารอในการทานอาหารนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเมนูของเราวันนี้ค่ะ ขอดื่มแชมเปญก่อนนะคะ จะได้มีแรงค่ะ มีแรงในการเริ่มทานอาหารวันนี้ยาวๆไปเลยนะคะ ร้านอาหารนี้ชื่อว่า Sazenka ค่ะ เป็นร้านอาหารจีนนะคะ ที่ได้ทั้ง three Michelin Star แล้วก็ Tabelog Gold นะคะ ที่คะแนนสูงมากๆเลยค่ะ เป็นร้านอาหารจีนที่ได้ Tabelog Gold สูงที่สุดนะคะ ที่โตเกียวหรือว่าแล้วก็ในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ แล้วขอบอกก่อนว่าเป็นร้านที่ชิคประทับใจที่สุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาค่ะ จานแรกเขาก็จะเป็นแบบหมี่ขาวทุกคนที่มากับแบบบางทีก็เป็นน้ำชาบ้างน้ำซุปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นกุ้งหวานนะคะ เขาจะ marinate มากับเฉาชิงค่ะ ทุกคนก็คือเป็นเหล้าจีนนะคะ แล้วก็มีอุ้ยเป่าฮือข้างล่างด้วยอ่ะคือมันอร่อยแบบสุดๆเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นเกี๊ยวนะคะ เป็น spring roll ที่ข้างในเป็นไส้ปลาค่ะ แล้วข้างบนเขียวๆนั้นคือผักค่ะทุกคน ร้านเนี้ยเขาทำ spring roll ได้แบบเฮ้ยมันข้างนอกมันแป้งจะบางแล้วก็กรอบแล้วข้างในก็คือยังมีความอุ่นๆร้อนๆอยู่คือเวลากัดต้องระวังเลยนะคะ จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นหัวไชเท้ากับอันนั้นคือน่าจะเป็นถั่วทุกคน เอาไว้ทานกับนี่เลยค่ะ เป็น barbecue pork นะคะ หรือว่าหมูแดงบ้านเรานี่เองค่ะ ซึ่งในหมูแดงเนี่ยนะคะ เนื้อเขาจะ firm มาก แล้วก็แบบมันจะแบบยังชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะ เขาจะเสิร์ฟมาบนเตาถ่านแบบนี้เลย คือเราจะได้กลิ่นหอมไปด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะมีมันแทรกที่ละมุนมากๆเลย คือส่วนตัวชิก็จะไม่ชอบกินมันของทุกอย่างแล้วจะหยิบออกนะคะ แต่ว่าอย่างอันนี้ก็คือมันอร่อยจนที่แบบว่าเรามองข้ามได้ทุกคน เราก็จะกินเข้าไปทั้งคำไม่สนแล้วค่ะ จะมันหรือจะไม่จะอะไรนะคะ <laughs> ปกติคือไม่ไหม้ดำๆนี่หยิบออกหมดเลย แต่ว่าเวลาที่มาทานร้านแบบ ที่เขาเสิร์ฟแล้วมีมาตรฐานสูงๆนะคะ เพราะว่าเขาจะละเอียดมากๆเลย ก็เขาก็จะบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความอร่อย ทุกคนก็เลยโอเคอะฉันยอมทานก็ได้ เมื่อสักครู่เป็นปีกไก่นะคะ ซึ่งเอาชิก็เฉยๆนะสำหรับปีกไก่นะ แล้วก็เป็นเหมือน jellyfish ที่มันแท่งๆนะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นเกี๊ยวนะคะ จะเป็นเกี๊ยวไก่ฟ้า อันนี้จะเป็นปลาฮาโมะค่ะ ที่เขาจะมีก้างเยอะๆนะคะ เขาก็จะเอามาหั่นหั่นหั่นค่ะ เป็นเหมือนปลาไหลชนิดหนึ่งนะคะ ก่อนทานแล้วก็จะบีบเหมือนเป็นมะนาวลงไปก่อนนะคะถ้าอันไหนชิคเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ คือชิคเป็นคนที่แบบว่า enjoy การทานทุกคน คือถามว่าสนใจไหมน้องเขาคืออะไร ถ้าอันไหนทานบ่อยๆ คือชิคจะเป็นการเรียนรู้แบบขอแอบบอก จะเป็นคนที่เรียนรู้จากการที่แบบชอบ face กับ experience นั้นน่ะ คือต้องเอาตัวเองไปอยู่จุดๆนั้นนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่า อ๋อ ปลานี้คือปลาอะไรนะ รอบแรก รสชาติเป็นยังไงนะ เขาปรุงมาแบบไหนนะ แล้วก็แบบโอเค ซ้ำรอบสองรอบสามนะคะ ซึ่งที่ญี่ปุ่นน่ะ ในแต่ละ season น่ะ หรือว่าเขาก็จะมีไม่เหมือนกันเนาะว่าแบบหน้านี้เป็นปลาอะไรอร่อย ผักอะไรอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้แบบเราต้องค่อยๆศึกษาไปแล้วก็เรียนรู้ไปเวลาเราไปทานในแต่ละครั้งนะคะ จะแบบไม่ได้จำเก่งมากว่าน้องเขาคืออะไรทำอย่างไรแค่ไหนอย่างไรนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะ enjoy ชีวิตแล้วก็ enjoy การทานอาหารค่ะ ก็เลยจะค่อยๆเรียนรู้ไปมากกว่า ถ้าแบบเวลาเพื่อนๆดูแล้วมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยก็มาแชร์ให้ชิคฟังได้นะคะ ก็คือจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ก็ชอบพูดคุยกับทุกคนเลยค่ะ หน้าตอนทานอาจจะดูเครียดๆแต่ความจริงมันอร่อยนะคะ เขาเรียกว่ากำลังดื่มด่ำอยู่ค่ะกำลังใช้สมองในการประมวลรสชาตินะคะ มีใครเป็นบ้างเวลาทานหน้าอาจจะดูเครียดๆคือไม่ได้ยิ้มตลอดเวลานะ Oh my god ทุกคนอันนี้คือเป็นเมนู signature ของที่นี่นะคะ คือเราจะต้องสั่งแยกค่ะ เป็น à la carte นะคะ อันนี้ก็มาด้วยเห็ดมัตสึทาเกะค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าเขาพอดี อร่อยมากๆ แบบกินแล้วพร้อมตายทันที มาพร้อมกับเป็นหมูทุกคน ไม่แน่ใจว่าหมูอะไรที่แบบมันเยอะกว่าเนื้อนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราทานกับเห็ดมัตสึทาเกะคือเข้ากันมากๆเลย แล้วเวลาทานจะต้องทานกับข้าวด้วยนะคะ แล้วแบบโอ้โหทุกคนมันเป็น มันมาทั้งหอมนะคะ ทั้งนุ่มทั้งกรุบทั้งกรอบหวานนะคะ แล้วก็มันเนี่ยทุกคนดูสิ คือแบบ โอ้มันดีไปหมดเลยนะคะ แล้วน้ำซอสของเขานะคะ ก็ทำมาได้รสชาติเข้มข้นนะคะ ถ้าจะพูดมันมันก็หวานเค็มแล้วก็มันก็ fine ด้วยเนาะ แล้วแบบเวลาชิคทานก็คือจะทานเยอะๆเลยค่ะ เนี่ยเรามาทุกครั้งเขาก็จะมีการเสิร์ฟไก่นะคะ เป็นแบบ chicken wing นะคะ แล้วก็จะมีที่ให้เราจับนะคะ เป็นเหมือนใบไม้อย่างนั้นเนาะ ให้มือไม่เลอะค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ refresh นิดนึงค่ะ เป็นผลไม้น่าจะเป็นลูกแพรนะคะ แล้วก็มาถึงหูฉลามแล้วค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะได้ทานหูฉลามแบบนี้ค่ะ เป็นหูฉลามที่เขาเอาไป fry ก่อน เอาไปทอดกรอบก่อนค่ะทุกคน เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เห็นแล้วแบบกรี๊ดเลย เพราะว่า มันมันสุดยอดอะคือเขาทอดมาข้างนอกนะคะ แป้งจะแบบกรอบๆแล้วเบาๆบางๆ
กินไปเลย baby
ไม่มันไม่อมน้ำมันนะคะ
อืม
แล้วข้างในยังมีความเป็นแบบเนื้อของหูฉลามที่แบบหนานุ่มกรุบนะคะ fresh แล้วดูสิ เห็นไหมเหนียวหนาคือเขาให้มาเยอะมากจริงๆ แล้วหูฉลามที่เนี่ยคือใหญ่มากนะคะ แล้วก็หนามากแล้วแต่ละเส้นก็คือมันมัน perfect ทุกเส้นค่ะ พร้อมกับน้ำซุปของเขานะคะ คือเขาจะมีความเข้มข้นแล้วก็แบบเวลาไฟส่องมันจะเป็น glitter เลยค่ะ คือมันหอมหวานละมุนนะคะ แล้วก็มากับผักซอยๆอันนั้นก็คือแบบเข้ากันมากนะ เป็นความสุขที่ชิคลืมไม่ลงนะคะ แล้วเราจะทานกับอันนี้ด้วยค่ะ คือมันจะเป็นปูที่ผัดมานะคะ พริกอ่อนๆค่ะ ที่ไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่คือเอามาใส่นะคะ หรือว่าแบบถ้าใครจะใส่ซอสเปรี้ยวอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะมีนะคะถ้าชิคจำไม่ผิดแต่แบบส่วนตัวไม่ชอบใส่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลบรสชาติซุปที่เขาทำมา ทุกคนเห็นไหมคือเขายังร้อนๆอยู่เลยคือ มันเป็นความสุขที่แบบเออ คนจีนอย่างเราอะเนาะได้ทานอาหารจีนที่ชอบที่สุดในชีวิต แต่ว่าเป็นอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วเชฟคนญี่ปุ่นทำค่ะ มันเลยแบบโอ้โห อร่อยเวอร์แล้วเวลาที่ญี่ปุ่นเขาก็จะเสิร์ฟผักมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นนึ่งหรือเป็นต้มมาก็จะวางอย่างนี้เลยนะ ให้เราทานนะคะ อันนี้จะเป็นผักแล้วข้างบนนี่ก็จะเป็นแฮมยูนานค่ะ คือเขาจะมาขูดข้างบนนะคะ เพื่อแบบว่าให้มีความเค็มๆอ่อนๆนะคะ แล้วก็ทานกับผักที่ข้างในนะคะยังแบบ จุยซี่มากๆค่ะทุกคน แล้วก็จะจิ้มกับซอสอันนั้นนะคะ เป็นเหมือนซอสหมักงาสักอย่างนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะมีความแปลกๆเข้ากันดีกรอบๆแล้วก็รสชาติแบบแฮมนะคะ มาถึง main แล้วค่ะ ก็จะเป็น beef steak นะคะ กับ spicy yum sauce ค่ะ อันนี้คือยำซอสทุกคน มีใครรู้ไหมเขาคืออะไร คือมันจะมีความเป็นแบบอย่างเงี้ย เฮ้ย เนี่ยเขาเรียกว่ายำ ก็เลยแบบอืมซอสอะไรนะ คือเขาก็จะมาคนๆแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะตักไอ้ที่เนี่ยคนๆเหนียวๆนะคะ วางอยู่บน beef ของเราค่ะ คือที่เนี่ย beef เขาจะนุ่มแบบนุ่มมากละลายไปเลย แต่ว่าไม่มีมันแล้วก็lean มากๆ แล้วก็รสชาติ beef ยังเข้มข้นสะใจ แล้วยังมีความเลือดอ่อนๆ คืออันนี้คือ perfect beef ที่ชิคชอบ เพราะชิคจะเป็นคนชอบเนื้อนุ่มไม่มันแต่รสชาติยังต้องเค็มกินแล้วไม่เหนียวไม่ติดฟัน แล้วไม่ต้องเคี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือประทับใจสุดๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะตบด้วยบะหมี่ค่ะ ตอนสุดท้ายนี้นะ เขาก็จะถามว่าเอา regular หรือ small นะคะ ทุกครั้งก็ regular ค่ะ เราจะไม่มีการ small อย่างใดนะคะ พร้อมกับกินกับปูนะคะ ก็มาถึงของหวานเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลูก fig นะคะกับไอศกรีมค่ะ และนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ กับแบบสาคูที่แบบนุ่มหนากรุบค่ะ Oh my god มันอร่อยมาก แล้วทุกคน get มาเวลาชิคกินมาถึงขั้นนี้แล้วมันจะมี feel แบบอิ่มง่วงแล้วก็เมากึ่มๆค่ะ มันจะเป็นสาม feeling นี้ แล้วก็กินไอศครีมตบท้าย มันเลยแบบโอ๊ย ฟินมากกินไปแล้วก็แบบมีความสุขไปแล้วก็จะแบบพร้อมนอนค่ะ พร้อมถึงเตียงแล้วนะคะ ก็ มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบประทับใจมากแล้วก็มีความสุขที่สุดแล้วก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยทุกคนชิคไปนั่งกินอันเนี้ยอยากจะบอกว่าเจอเชฟโอมากาเสะอันดับหนึ่งเจอเชฟสุกิตะนั่งอยู่โต๊ะแบบตรงข้ามแล้วเขาทักชิคด้วยอะแบบโค้งชิคแบบเฮ้ยเป็นเกียรติมากที่เขาจำชิคได้เราทักชิคก่อนนะคะชิคแบบไม่รู้จะขอบคุณเขายังไงค่ะเดี๋ยวไว้ก็จะพาทุกคนไปทานอีกนะคะโอมากาเสะไม่หมดนะคะของหวานที่ประทับใจมากอันเนี้ยเป็นโมจิค่ะกับแอลมอนด์ซุปทุกคนโอ้โหมันเราเขาเสิร์ฟมาทั้งร้อนและเย็นอะ ก็คือมันมันเป็นขนมหวานที่ชอบที่สุดในโลกอะเข้าใจปะเฮ้ยเราแบบชอบความที่เวลาขนมหวานบางทีเราเลือกไม่ได้ว่าต้องร้อนหรือเย็นต้องหนึบหรือต้องน้ำซึ่งอันนี้เขาเสิร์ฟมาทั้งคู่มันประทับใจมากๆนะคะคือชิคเป็นคนที่ทานอาหารแบบเลือกไม่ได้ค่ะคือชอบทานทุกอย่างเอาหมดทุกแบบมันก็เลยต้องออกมาเป็นรูปร่างประมาณนี้โอเคตื่นเช้าแล้วค่ะเราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวกันต่อถามว่าเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะไปไหนเราไม่รู้ค่ะเราก็จะถามคุณมีนนะคะว่าคุณคะเดี๋ยววันนี้ไปไหนคะคุณเขาก็จะแบบเออไปกดให้เราว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปอันนี้เออเชื่อไหมไปมาหลายปีเนี้ยญี่ปุ่นอะยังไม่มีบัตรที่มันเอาไว้ติดๆเลยอะทุกคนยังแลกเงินอันนี้อยู่เลยงงเหมือนกันมันบัตรอันนั้นมันต้องทำยังไงคะยังไม่รู้เลยก็แลกทุกครั้งเลยค่ะแลกตั๋วทุกครั้งแล้วไม่ซื้อแบบ one day ด้วยนะงงมากแต่ก็
วันนี้เราจะพาทุกคนไปทานอาหารทั้งหมดสองร้านเลยค่ะ จะมีซูชินะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นอาหารอะไรนะ น้ำมินอีกอันนึงอาหารอะไร อีกอันเป็นอาหารฝรั่งเศสค่ะ กำลังจะไปขึ้นรถไฟ วันนี้อากาศดีมาก มีแดดด้วยดีใจมาก ตอนแรกคิดว่าฝนจะตก โอ๊ยปวดคอ รอรถไฟมาแล้วนะ ตอนนี้เก้าโมงสี่เอ้ยเก้าโมงกว่า
มาเปลี่ยนสายนะคะ อยากจะบอกว่าคือคุณแฟนเขาจะดูให้ทุกอย่างจนชิคแบบดูไม่เป็นนะทุกคนก็คือมีสิทธิ์ลงได้นะถ้ามาคนเดียว ก็มารับรองเท้าที่เอามาซ่อมไว้นะคะ ที่โลโลเพียนะคะตามด้วยอะไรคะมาทาน lunch ค่ะ เป็นโอมากาเสะนะคะนัมบะค่ะอยู่ที่กินซ่า ก็มาบ่อยมากนะ มาน่าจะหกเจ็ดรอบแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเนี้ย คือแบบเออเชฟเขาน่ารักกับเราทุกครั้งเลยทุกคนแล้วแบบครั้งนี้เขาแบบต้อนรับดีมากก็คือเราได้นั่งแบบที่ที่สองอะไรเงี้ยคือที่ญี่ปุ่นทุกคนไม่แน่ใจว่าจริงไหมนะคือคือเขาอะจะแบบเหมือนคล้ายๆกับว่า ถ้าเขาจะเรียงที่นั่งตามความแบบเออสนิทหรือความแบบว่ามาบ่อยหรือความแบบเออชอบกันอะไร feel นั้นเนาะอันนี้คือที่คิดเองนะคะ รู้สึกเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบมาครั้งแรกๆเราก็จะถูกไล่เป็นนั่งไกลๆหน่อยนะ แต่แบบพอเราเริ่มแบบว่าเออเจอกันบ่อยขึ้นแล้วก็หรือว่าเขาแบบ nice กับเราขึ้นแล้วก็อุ๊ยได้นั่งข้างหน้าเขาก็จะมีความสุขมาก เพราะว่ามันก็จะเป็นคำแรกๆนะคะที่เชฟปั้นให้ทานแล้วก็เป็นอะไรที่เชฟจะแบบดูแลเราดีมากนะคะ อันแรกเป็นคัตสึโอะคือนิ่มเหมือนเจลลี่เลยทุกคนที่เมื่อกี้ชิคทานไปคือแบบอร่อยมากแบบเปิดต่อมได้ดีมาก คือครั้งนี้เขาทำมา perfect เลยนะคะ รสชาติคือละเอียดละออมาก ก็ซุปนะคะจะเป็นปลามาไดค่ะ ที่น้ำซุปนี่หวานเจี๊ยบแบบเจี๊ยบนึกว่าใส่น้ำตาล แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้ว เวลาที่ชิคทานชิคจะชอบดูผักที่เขาหั่นนะคะ ผักที่เขาหั่นจะเท่ากันเกือบทุกอันจริงๆ แล้วมันแบบเล็กมากๆ ทำให้เวลาที่เราซดไปอะทุกคน คือมันไม่ต้องเคี้ยวไง คือเรากลืนได้เลย แล้วแบบมันมันเข้ากัน มันจะดู fine มันจะดู clean นะคะสำหรับน้ำซุปนะ คือชิคก็จะดูละเอียดถึงขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะมาแล้ว เป็นอะไรคะ เป็นวาฬค่ะ เห็นแดงๆแบบนี้เข้มๆ คือเขาเป็นเนื้อวาฬนะคะ ที่เชฟก็จะค่อยๆเตรียมออกมาหั่นนะคะ อื้อฮือทุกคน เอ่อ คือมันนุ่มมาก นุ่มแบบเหมือนเจลลี่เลย แล้วเป็นเจลลี่ที่รสชาติเข้มข้นนะคะ รสชาติเหมือนแบบ beef ผสมกับปลาอะไรแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วคือเขาคือรสชาติเอกลักษณ์เลย ซึ่งชีก็อธิบายไม่ถูกนะคะ แต่รู้ว่ามันอร่อยมากๆ แล้วเชฟก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้ง texture กลิ่นรสนะคะ ทุกอย่างเลยคือ กินแล้วมันอยากกินอีกอะทุกคน เห็นแล้วมันต้องกลืนน้ำลายอะ ที่เชฟเตรียมอยู่นะคะ ก็คืออังกิโมะค่ะทุกคน อะ แต่อันเนี้ยกลับมา เป็นอะไรคะ เป็นวาฬเหมือนเดิมเนาะ คือต้องบอกก่อนว่า เอ้ย ทำไมคุณชีไม่ถ่ายคลิปแบบตอนกินอย่างเดียว หรือตอนเชฟทำอย่างเดียวใช่ไหมคะ คืออยากจะบอกว่าบางทีก็ตั้งกล้องตรง บางทีก็ตั้งกล้องนอนทุกคน ให้ออกมาแล้วประมาณนี้ แต่อันเนี้ยคือจำลองสถานการณ์จริงนะคะ เพราะว่าระหว่างที่เรากินอันนี้ค่ะ ที่ชีกินปลาอยู่นะคะ เป็นปลาที่เขาเอาไปทำสุกไม่แน่ใจว่าแบบน่าจะเอาไปเหมือนไปไปต้มนะคะ ไปนึ่งนะคะ ข้างบนโรยอะไรรู้ไหมคะ โรยเกาลัดค่ะ คือหน้าที่ชิคมาเป็นหน้าเกาลัดทุกคน แล้วคือเกาลัดเนี่ยจะเป็นอะไรที่ชิคแบบชอบมากๆ คือเขาจะเอามาขูดเกาลัดบางๆข้างบน แล้วชิคแบบโอ๊ยว่าเสิร์ฟมาแบบนี้แล้วคือแบบโอ๊ยอร่อยเกินอะ คือแค่เห็นก็รู้แล้วว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็คือแบบกินไปแบบอื้อฮือฟินไปนะคะ
อืม
อ๋อ อ่ะอธิบายต่อ คือที่มันต้องเห็นให้ทุกคนเห็นภาพระหว่างเชฟทำและกินไปด้วย เพราะว่า
เหมือนเขาพูด
อันนี้คือจำลองชีวิตจริงค่ะ
ทำเป็นแบบอย่างนั้น
ชีวิตจริงระหว่างที่เรากินอยู่ ทุกคนรู้ไหมเราต้องทำอะไรไปบ้าง กินอย่างสวยงามเอร็ดอร่อยแล้วกินครบหมดนะคะ พร้อมกับอะไรคะ มีปฏิสัมพันธ์คุยกับคนข้างๆที่มากับเราค่ะ เพื่อให้ mood มันยังโอเคนะคะ แล้วยังคงต้อง enjoy คุยกับเชฟนะคะ หรือว่าคุยกับพี่ที่เขามาเสิร์ฟเราด้วยค่ะ อย่างอันเนี้ยที่ชิคแบบฟังอยู่ก็คือฟังเขา เขาอาจจะอธิบายหรือคุยกับเรานะคะว่าอันถัดไปเป็นอะไร อันนี้อร่อยไหมหรือยังไงนะคะ แล้วสายตาเรายังคงต้องมองเชฟในการเตรียมอาหารสำหรับคอร์สถัดไปด้วยค่ะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ในการนั่งอยู่บนเคาน์เตอร์ค่ะ เราต้องมีความสุขแล้วก็แยกประสาท แล้วก็กินอย่างเอร็ดอร่อยนะคะ แล้วก็ enjoy ความสุขนี้ คือมันเป็นความสุขที่แบบ คือชิครู้ว่าชิคอะ ควรที่จะแบบใช้ชีวิตอยู่บนโต๊ะอาหารค่ะทุกคน แต่ต้องเป็นโต๊ะอาหารหรือเคาน์เตอร์ที่นั่งสบายด้วยนะ อย่างอันเนี้ยคือเขานั่งสบายมาก เพราะว่ามันจะเป็นเก้าอี้ปกติคือขาเราไม่ได้ลอยเนาะ แล้วก็เป็นเบาะนุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ชิคมีความสุขที่สุดเนี่ยอะ แล้วดูทุกคนชิคกิน ชิคกินคือเรียกว่าเอาแบบง่ายๆไหม คือเลียจานค่ะ เพราะชิคจะเป็นคนกินแบบห้ามเหลือจริงๆเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้ว คือแบบป๊าป๊าบอกว่า เอ้ยต้องกินให้หมดไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่เอาจริงๆมันก็ apply ไม่ได้กับทุกวันนี้ไหมคะที่แบบเอ้ยมันจะกินหมดได้ไงก็อ้วนพอดีเนาะบางอย่างเราก็กินแค่พอประมาณ แต่ว่าเวลาที่มาทานโอมากาเสะก็คือชิคจะหมดเกลี้ยง ไม่ให้เหลือแม้แต่แบบผักนิดนึงหรือว่าแบบเศษของการขูดเกาลัดเลย เพราะว่าคือชิครู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการให้เกียรติเชฟค่ะทุกคน เพราะว่าเชฟอะตั้งใจทำอาหารนะคะ ให้เราทุกจานทุกชิ้นแล้วเขาจะเลือกให้เราด้วย อย่างอันนี้ที่เชฟเตรียมอยู่ก็คืออังกิโมะค่ะทุกคน คือเนื้อเขาจะเนียนมาก แล้วรู้ไหมเวลาการเสิร์ฟคือเนี่ยดูสิ เห็นปะชีก็ตักขึ้นมาแล้วมันก็นิ่มมากจนมันร่วงเลยค่ะ ก็คือต้องใช้ช้อนทานนะคะ เขาก็จะมากับวาซาบิค่ะ แล้วก็มากับน้ำที่แบบว่าเออละมุนอันนั้นด้วยนะ เป็นน้ำแบบหวานๆละมุนละมุนเค็มๆนิดหน่อยนะคะ ก็คือเนี่ยเชฟอะเขาจะแบบตั้งใจเตรียมให้เราหรือว่าเลือกชิ้นนี้สำหรับเราค่ะ คือเชฟโอมากาเสะเขาจะเลือกว่าแบบชิครู้สึกว่าเขาจะดูตั้งแต่ว่าอันเนี้ยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นสวยไม่สวยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เลือกให้แบบแต่ละคนเลยค่ะ คือความจริงบางร้านมันควรจะเลือกเท่ากันหมดเนาะ ซึ่งก็จะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกัน แต่ก็อันนี้คิดไปเองว่าแบบเออบางทีเชฟเลือกชิ้นใหญ่แล้วก็สวยให้เรา แล้วก็ชิ้นอร่อยให้เราค่ะ แบบเนี้ยคือแบบเอ้ย เชฟก็ต้องรักเราบ้างแหละเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีความสุขที่แบบว่า oh my god ฉันได้ชิ้นใหญ่อะฉันได้ชิ้นที่แบบมันสวย ฉันได้ชิ้นที่มันต้องอร่อยที่สุดแล้วแบบกินแล้วมันก็รู้สึกอย่างจริงๆว่าอะไรคะแอบดูข้างๆบางทีของบินเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าบางคนไปแบบเป็นทีละสองซีทสองซีททุกคนจะจะเห็นนะว่ามันจะมีคนนึงได้เล็กได้ใหญ่ตลอดอะเออจริงๆมันก็อาจจะไม่เท่ากันขนาดนั้นนะแต่ว่าก็หวังว่ามันจะเท่ากันเพราะเราก็ไม่ได้อยากได้ชิ้นเล็กทุกคน get ปะแต่ได้ชิ้นใหญ่โอเคนะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งหวานแล้วก็แบบว่ามีซอสเขาข้างบนด้วยก็แบบหืม อร่อยมากๆ คือมันนุ่มเหมือนเจลลี่ แล้วก็หวานเจี๊ยบ แล้วเนี่ยเขาจะหั่นมาพอดีคำ แล้วแบบกินไปแล้วมันกลัวหมด กินไปแล้วอยากจะเลียจานอย่างเงี้ยทุกคำ แล้วแบบกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม นั่งไปก็มีความสุขไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเหมือนแบบเออเราก็รอมานานเนาะที่จะได้กิน เพราะเราก็ไม่ได้กินบ่อยมากใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะมาแล้ว เชฟก็จะแบบเตรียมปลาใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วคือตอนที่เรานั่งไปเนี่ยเราก็เห็นเชฟเตรียมไปเราก็มีความตื่นเต้นไปด้วย แล้วก็ชอบในการที่แบบนั่งดูนะคะ เชฟเตรียมปลาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบเราได้รอว่าโอเคเดี๋ยวจานนี้จะเป็นของเราแล้วนะ คำถัดไปเป็นอะไรนะ เชฟมาแต่งปลาสวยจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบทุกขั้นตอนที่เขาทำคือมันดูง่ายมากๆเลย แล้วแบบเขาก็จะตัดนะคะ หั่นปลาชิ้นอันไหนสวยหรือว่าไม่สวยอะไรเงี้ย เขาก็จะตัดออกหมดเลยค่ะทุกคน คือไม่ไม่มีความเสียดายปลาเลยนะ แล้วแบบที่กินเสร็จทุกครั้งก็จะแบบว่าเออยื่นให้พี่พนักงานเขาเก็บอย่างงี้นะคะ แล้วก็แบบเออจะขอบคุณเขาทุกครั้ง อาหารมาเสิร์ฟใหม่ชีก็จะมีการดมก่อนทุกครั้ง มองดูว่าเออเขาเป็นยังไงมาในอุณหภูมิอย่างไหนนะคะ แบบในทุกๆมิติเลย แล้วก็พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปด้วย แต่คือความจริงอะชีก็ชอบลืมถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะ ในบางทีก็อะอาจจะตั้งกล้องไปเลย หรือว่าแบบก็จะพยายามถ่ายนะคะ เพราะว่าก็อยากเก็บไว้บางทีแบบเราไม่ได้ถ่ายเลย คือพอทานเสร็จแล้วก็ลืมแล้ว เอ้ย ทานอะไรไปอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผักค่ะ เอ่อ eggplant นะคะ แล้วก็เขาจะเหมือนต้มมา มันก็จะมีความนิ่มๆมากับซอสค่ะ ซึ่งแบบอันนี้ตอนที่กินมันจะงงๆหน่อย คือบางทีเวลาเสิร์ฟผักอะไรเงี้ย มันจะต้องใช้สมองแล้วก็ลิ้นในการรสสัมผัสในการ process นิดนึง ถ้าสมมติว่ามันเป็นเป็นรสชาติใหม่หรือว่า texture ใหม่นะคะ พร้อมกับแบบว่าถ้าเขาใช้ ingredient ที่เราไม่เคยทานมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คำแรกอาจจะแปลกๆ แล้วก็ทานยิ่งทานไปก็จะยิ่งอร่อยอร่อยอร่อยจนทานหมดเลยนะคะ วันนี้ชีก็สดใสมากค่ะทุกคน เพราะว่าเหมือนแบบมีความสุขอะ ไม่รู้เหมือนกันเป็นการกลับมาญี่ปุ่นที่แบบ เพราะว่าทริปเนี้ยอยากจะบอกว่าเป็นการกิน Tabelog Gold หมดเลย แล้วเดินทางแบบ สี่ห้า จังหวัดด้วยนะคะ ภายในเวลาแบบแค่ หก วันมั้ง ประมาณเนี้ย หกเจ็ด วันนะ ก็ ก็ไม่ได้นานมากเนาะ แล้วก็แบบเดินทางทุกวัน เกือบทุกวันเลย เพื่อที่จะไปทานอาหารนะคะ เป้าหมายของเราก็คือทานอาหารค่ะ แล้วก็เดินเล่นนะคะ เดินย่อยค่ะ เนาะ ช้อปปิ้งไหม ไม่ ไม่ช็อปนะคะ เพราะว่าทำไมคะ <laughs> ของที่อยากได้ทำไมมันราคาแพงคะช่วงนี้ อ่ะ มาแล้วค่ะ เสิร์ฟเป็นโอมากาเสะนะคะ เริ่มด้วยคำแรกเลยค่ะ มันก็จะเป็นสาหร่ายห่อนะคะ ข้างใน ข้างในคืออะไร ทุกคนเห็นก้อนๆนั้นไหม Oh my god คืออร่อยมากๆ น่าจะเป็นทูน่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดคือเอาไปแบบทอดอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันแบบ อื้อหือ กินแล้วแบบมันมันมันหยุดไม่ได้ของจริงนะคะ คือเชฟเขาก็จะพันเนาะแล้วก็เอามาให้เรากินนะคะ คือมันจะมีความแบบอร่อยหนึบนะคะ เนี่ย คือแล้วมันก็จะแบบแวะแวะ fit check นิดนึงนะคะ วันนี้ก็พาน้องกระเป๋าจิ๋วมาด้วยนะคะ total look วันนี้เป็น Hermes ค่ะ ต่างหูกำไลอะไรก็ Hermes นะคะเนี่ยชอบมากเลยอะมาถึงซูชิคำแรก เป็นปลาเนื้อขาว ทุกคนเห็นเขียวๆข้างในไหมอันนั้นก็จะเป็นวาซาบิเนาะแล้วก็ข้างหน้าเราก็จะมีเหมือนลูกมือเชฟอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเตรียมปลาอยู่ค่ะ เพื่อแบบว่า เออเป็นปลาในอันถัดไปเนาะในการได้ทำซูชิ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกค่ะที่ชิกิน ปลาหมึกที่ญี่ปุ่นน่ะโอมากาเสะคือมันแบบ เฮ้ยมันกรุบนุ่มกัดขาด เออมันมัน perfect แต่ว่าก็ไม่ได้ทุกร้านที่จะทำอร่อยนะคะ แล้วเวลากินก็เหมือนเดิมค่ะ คือร้านเนี้ยจะ special อย่างหนึ่งคือเชฟเขาจะมีชื่อปลามาให้ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ญี่ปุ่นคือภาษาญี่ปุ่นนะคะว่าถ้าเอาเราอ่านไม่ออกก็ไม่รู้ว่าเขาคือปลาอะไร ส่วนภาษาอังกฤษก็เป็นปลาชื่อภาษาอังกฤษ ซึ่งชิคก็ไม่รู้อีกนะคะว่าปลาภาษาอังกฤษนั้นชื่ออะไร ถ้าพูดไปแล้วเนาะ แล้วก็เชฟก็จะมาเสิร์ฟให้เราพร้อมกับพูดภาษาญี่ปุ่นนิดหน่อยว่าปลานั้นชื่ออะไร ก็จะรู้ตอนนั้นนะคะ หรือว่าบางทีจำหน้าตาปลาของเขาได้นะคะ หรือว่ามีนก็จะตะโกนมาก่อนอ้าปลานี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเหมือน feel แบบจำได้ฉันอยากจะกินปลานี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะชิคก็จะค่อยๆเริ่มซึมซับจากตรงนั้นนะคะ ว่าปลาชื่ออะไรบ้าง แล้วก็ ที่ร้านนี้นะคะเขาจะโดดเด่นในเรื่องของอุณหภูมิค่ะก็คือแบบเชฟอะจะเขียนไว้เลยนะ อุณหภูมิข้าวกี่องศา อุณหภูมิปลากี่องศาแบบนี้นะคะ เพื่อที่แบบว่าจะได้รู้ค่ะว่าเออเขาตั้งใจที่จะทำอุณหภูมิปลาให้ถึงประมาณนี้อะไรเงี้ย แล้วคือการที่เราได้ทานเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ย มันจะเป็นอุณหภูมิที่ชิครู้สึกว่ามัน perfect ที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าเราได้ทานเป็นคนหลังๆเนาะเป็นเป็นแบบ seat ที่แบบแปดเก้าเจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ จะแบบอุณหภูมิชิคว่ามันไม่ค่อยได้แล้วอะเออ แล้วแบบเนี่ยทุกคนดูแต่ละคำ คือชิคอะจะไม่ค่อยจำนะว่าเป็นปลาอะไร แต่ชิคก็จะจำเป็นหน้าตาทุกคน ไม่รู้ทำไมแปลกมากเนาะ คือถ้าจะให้มาเล่าว่านี่ปลานี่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 โชว์โชว์โชว์ก็ เออยากนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาแบบเอาเล่าให้ perfect กว่านี้นะคะ ดีไหมคะหรือทุกคนชอบไปชิคเล่าแบบไหนบอกชิคด้วยนะ คือชิคก็เล่าแบบสนุกสนุกอะทุกคน เพราะว่าชิครู้สึกว่าเวลากินเนี่ยมัน มันแบบมันเป็นความสุขอะเออเราไม่ต้อง detail กับมันมากก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ detail คืออะไรรู้ปะ หน้าตามันความสะอาดแล้วก็รสชาติคือแบบสายตาชิคมันจะสแกนไปแล้วเนาะเออไม่ค่อยใช้สมองเท่าไหร่นะ สมองจะประมวลจากการที่ได้รับรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นอูนิทุกคนมาพร้อมกับข้าวแล้วในน้ำซุปแล้วก็มีเกลือข้างบนนิดหน่อยนะคะ ส่วนอันเนี้ยเป็นเหมือนหอยเชลล์แห้งผัดกับข้าวค่ะ เฮ้ย คือเขาทำมาได้แบบ แล้วมันเป็นข้าวเหนียวทุกคนเหมือนเป็น feel ข้าวเหนียวอ่ะเอออร่อยมากเลยนะ เนี่ย แล้วเชฟก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นคุยกับโต๊ะนู่นโต๊ะนี้ คนข้างๆคือคนสนิทสุดอาจจะอยู่ตรงข้ามเขาไง เราอยู่ตรงข้างๆก็โอเคหน่อย ถามว่าเขาคุยกับเราไหมเขาพยายามคุยกับเราวันนี้นะคะ คือเชฟน่ารักมากๆ คุยว่าแบบ เออใส่ Hermès หรอ อันนี้กระเป๋า Hermès หรือเปล่า คือเชฟน่าจะชอบ Hermès เหมือนกันนะคะทุกคน ครั้งหน้าเดี๋ยวชีต้องเตรียมไปแล้วค่ะ มีใครสอนภาษาญี่ปุ่นไหมคะ หรือพูดภาษาญี่ปุ่นได้ บอกชิคด้วย ชิคอยากพูดได้ค่ะ แต่แบบเอ้ยพูดไม่ได้เลย ไปกี่ครั้งเนี่ยเห็นไหมเชฟเสิร์ฟเสร็จเชฟก็จะแบบขยับจานหน่อยอะไรหน่อยอะไรเงี้ยทุกคน อันนี้เป็นทูน่านะคะ ทูน่าชิคชอบทุกส่วนเลยเนาะ เพราะว่าแบบเวลาที่เชฟเลือกเสิร์ฟมาให้มันก็จะอร่อยมากๆทุกอันนะคะ แล้วเวลากินชิคก็ชอบเล่นด้วยค่ะทุกคนเนี่ยแบบเล่นตลอดนะคะ เล่นไปกินไป เพราะว่าในแต่ละหนึ่งมื้อคือมันนานมากๆเลย อร่อยมากอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นโอโทโร่นะคะ ซึ่งแบบ oh my god ละลายในปาก ความสุขคือการกินโอมากาเสะที่แท้จริงค่ะ และคือการที่ได้รู้ว่าโอมากาเสะที่ญี่ปุ่นที่อร่อยที่สุดเป็นยังไงค่ะ แล้วแต่ละทุกร้านที่บอกว่าเออคะแนนอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยชีรู้สึกว่าถ้าแบบกินในสิบอันดับแรกในหมวดซูชิโอมากาเสะก็คืออร่อยทุกร้านนะคะ แล้วก็แต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็ปิดท้ายมื้อนี้นะคะ ด้วยไข่หวานค่ะ และเดี๋ยวก็ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ อยากดูอะไรอีกคอมเมนต์ไว้นะ